ตีนไก่ทำความสะอาดแล้วให้น้องสวยให้มันเข้าปลาทูสวยมากเลยเนี่ยเจ็ดละหกสิบบาทก็ลดเหลือสี่สิบห้าบาทลด เราจะปลาทูไปใส่ด้วย คราวนี้ก็จะเอาอันนี้เอานี้มาปั่นหอมกระเทียมพริก จะเป็นอย่างไร มาดูกันตอนปั่นเสร็จแล้ว ตอนนี้ พริกแห้งด้วยนะ ไป ได้หอมแล้วเนี่ย เราจะเอาหอมไปใส่กัน มีนะเกียรติจะไม่ ได้กินแล้วนะ จะได้กินแล้วนะ วันนี้ก็จะมาทำน้ำยาไก่ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากกินอันนี้เนาะขนมน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่า วันนี้ยายก็จะพามาล้างตีนไก่ก่อนเนาะไปตลาดมาเมื่อเช้าเนี่ย ได้ตีนไก่ที่ตลาดมันไม่สวย ทำความสะอาดก่อนตัดเล็บก่อนดีกว่าไหม ตัดเล็บไก่ก่อน ตัดเล็บตีนไก่ก่อน ทำความสะอาด อันนี้น่าจะดีกว่า อืม อืม ร้านนี้ก็ไม่ยอมทำเล็บให้ ที่ตลาดมันก็ไม่สวยไงเมื่อเช้านี้ไป เขียวๆไงไม่รู้ เสร็จแล้วทีนี้ก็เอาเกลือมาล้าง เอาน้ำใส่หม้อ น้ำใส่หม้อเนาะ ประมาณนี้แล้วเราก็จะมาล้างตีนไก่กัน หลายๆน้ำเด้อเพื่อความสะอาด เดี๋ยวต้มแล้วก็ต้องมาล้างอีกเลย ไปไปตั้งไฟกัน ยายก็จะเปิดไฟนะ ต้มให้มันเดือดนะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนมันเดือดแล้วเนาะ มาดูสิ ว้าว ตีนไก่ที่ทำความสะอาดแล้วด้วยน้ำเกลือก็มาต้มค่ะ ต้มให้มันดูสวยมากเลยเนาะตีน กินตีนเนี่ยวันนี้อืมอืมน่ากินไหม เดี๋ยวรอให้มันเปื่อยก่อนเราไปเตรียมเครื่องอย่างอื่นกันเนาะหอมกระเทียม เทียมหอมด้วยหอมกระเทียม นี่จะต้ม หอม ไม่ได้หอมต้องใส่เยอะ เยอะมัน แค่นี้ เตรียมหอมด้วยหอมกระเทียม นี่ไปต้มนะ พอไหม น่าจะพอไม่ต้องใส่เยอะ หรือยังไง แห้งด้วย ไม่รู้ว่าใส่พริกแห้งหรือพริกสด ยายก็จะใส่พริกแห้งให้มันมีสีสวยนะ ไปเก็บ เอามีด ตะกร้าขนมจีนนี่เยอะ ต้องห่วง ทำคลิปทำน้ำยาบ้าง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรเลยโอ้ยหมกมุ่นกับการไลฟ์สด ทำแบบรีบๆไปนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาเซอร์ไพรส์ ทั้งๆที่ตื่นเช้านะแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยวันนี้ มัวแต่ทำอะไร ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ทีนี้ก็มาเตรียม คราวนี้ก็มาเตรียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดด้วย ทำแบบรีบๆไปในความสะอาดไม่รู้มีป่ะ ใครที่แบบดราม่าเรื่องความสะอาดเด้อไม่ต้องดูเด้อ บ้านนี้ก็ประมาณนี้แหละ ทำกินเองคนเดียวเนาะ เดี๋ยวก็ล้างหั่นก่อน โอ้ยแข็งมาก ข่าเหลืองก่อน เอ้ย ใส่ข่าลงไป ไม่ต้องเยอะ เยอะไม่ดี ลูกทุ่ง สองต้นพอ ใบมะกรูดจ้า ใส่เยอะก็ไม่น่าจะดีนะใบมะกรูดเห็นเขาบอกว่าถ้าตับน้ำยาป่าลาวของคนอีสานนะเขาไม่ใส่กระชายจริงหรือเปล่า ได้มาจากอาจารย์คนหนึ่ง อาจารย์คนหนึ่งเมื่อเช้านี่ เขาเป็นคนอีสานไง ก็เลยถามเขา เขาบอกไม่มีอะไรเลยเขามีแค่นี้แหละ นะมีแค่นี้เลย แค่นี้เลยแค่นี้เลยเอาไปต้ม ก็ไปรอต้มกันเนาะ ตอนนี้ก็จะมาล้างเลือดกัน มาหั่นเลือด เดียว เดียวเลย ใจตัก เดียวจะทุลักทุเล ต้องหั่นก่อนหรือล้างก่อน อืมอืม แล้วคราวนี้ก็มาเตรียมเลือดเนาะ เลือดเลือดนำมาหั่นแล้วก็ไปต้ม ต้องถูอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่มันจะได้สวย ไม่ทำไม่ทำก้อนใหญ่หรอก ก้อนเล็กๆขนาดก้อนไม่เล็กๆนะเนี่ยดูเล็กหรือเปล่า ก้อนพอคำ ไม่เสร็จเลยหิวแล้ว หั่นไป มีดบ้านนี้ไม่ต้องห่วงไม่มีความคมเลยจ้า ได้แล้วนะเลือด เลือดไก่ค่ะตะไคร้ใบมะกรูด นี่ก็แช่นะเตรียมล้าง อ่ะดูกัน มันได้หรือยัง ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆต้องเอาเลือดมาใส่ด้วย เป็นไงครับ เป็นไงครับผมมีความหวังอยู่ไหม เดี๋ยวไปเอา เอาเลือด เอาเลือดไปใส่กัน ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะแบบนี้หรือเปล่านะแต่เราจะทำแบบนี้ ทำในแบบฉบับของเรานะ เราไม่ได้ไปดูใคร ต้มแล้วก็ปลาทูด้วย ปลาทูสวยมากเลยเนี่ยเข่งละหกสิบบาท เขาลดเหลือสี่สิบห้าบาทไม่รู้ลดทำไม เราจะปลาทูไปใส่ด้วย ตัวเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้ง น่าจะตัวเดียวอ่ะ อันนี้ก็เลือดกับตีนไก่นะ รอให้มันเดือดอีกสักหน่อยเมื่อกี้เติมน้ำไปไง ล้างก่อนเนาะ ล้างก่อนเอาไปต้ม ของที่เราไปต้มมาแหละ ล้างก่อนจ้า นี่ด้วย พริกแห้งไปเลย เอาอันนี้ไปใส่นี่เลยนะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปปิดฝา อุ้ยเราจะใส่พริกสดด้วยเนาะ พริกแห้งอย่างเดียวไม่น่าจะสะใจอะ ไม่ใส่กัน ไม่เผ็ดให้มันรู้ไปตำปลาทูกันครับ ถ้าร้อนๆ เป่าด้วย เป่าไก่ด้วย นี่ กั้งระวังกั้งให้ดีด้วย แต่เวลาเราตำกั้งมันก็จะโผล่ขึ้นหรอกเนาะ ไหนตาดีก็หาให้มันดีๆ ยายตาไม่ดีก็นี้แหละ อืมใส่ได้แค่นี้เลย โอ้ยทำไมได้น้อยแท้ ล้างมือก่อน สองตัวก็จะดีโอ้ยสองตัวก็จะข้นไปเนาะ ไม่ได้ทำเยอะ นะ ถ้ามันมีกั้งมันจะลอยขึ้นมาเนี่ย ยังไงก็รอด น้ำยาปลาทูปลาทู ปลาทูไหมเนี่ยปลาทูปลาทู ปลาทูนิดหน่อย ไม่ชอบกินข้นๆชอบกินเหลวๆ กั้งเพียบเลย ประมาณนี้นะ ได้แล้วนะเนี่ย ได้แล้วก็พักไว้ เอานี้เราก็จะมาดูกัน ว่ามันเป็นยังไงเอาเครื่องไปตำ จะเอาพริกยังไงวะเนี่ยปิดไฟก่อน อือหือต้องมาคัดแยกอีกโอ้ย เออ ต้องแผนกคัดแยกอีกแล้วโอ้ยไม่ใช่ตะหลิวนี่หว่า ไม่ใช่ไม่ใช่เอานี่ คราวนี้ก็แยกแล้วเนาะ แยกก็ใส่เลือดลงไปเลย เลือด เลือดกับตีนใส่ลงไปเหมือนเดิมใส่ในน้ำ จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะเอาถาดอันนี้ ถาดอันนี้ไปปั่น พวกพริก เดี๋ยวช้อน คราวนี้ก็จะเอาอันนี้ เอานี้มาปั่นหอมกระเทียมพริก จะเป็นอย่างไร เอาไปดูกันตอนปั่นเสร็จแล้ว <laughs> ดูตอนนี้แหละ แช่แช่ ต้องใส่น้ำด้วยเนาะไม่งั้นก็คงจะเติมน้ำกินไปนิดหน่อยเนาะพอให้มัน ปั่นได้ ไม่นิดหน่อยอะเนี่ยเยอะอยู่ ปิดฝา หาจุดนี่ก่อน อืมได้แล้ว ดูหน้าตาสิโอ้โอ้ ละเอียดไป ละเอียดไปไหนนี่ละเอียดไปไหน ละเอียดไปไหน โอ้ยละเอียดเกินกระชายไม่ได้ใส่นะเห็นลองดูที่ไม่ใส่กระชายจะเป็นยังไง ก็คงอร่อยอะเนาะ เพราะเราก็ไม่ได้ชอบกระชายอยู่แล้ว แช่ครับแช่ อืม เหลวเลย แช่ครับแช่ อันนี้ก็เอาอันนี้ไปใส่ในหม้อ ในหม้อกันเลย มันน่ากินไหมเนี่ย เหมือนมันไม่น่ากินนะ น่ากินไม่น่ากินก็ต้องน่ากินเนาะทำกินเองปรุงให้มันอร่อยก็พอแล้วเนาะ อืมอืมหน้าตา หน้าตาอย่างนี้นะ เออ หน้าตาใช้ได้อยู่ คราวนี้ก็ปลาทูใส่เลยจ้าปลาทูที่ตำไว้นะ มันก็จะข้นกว่าเดิมเนาะ ใส่ลงไป เอามีกั้งด้วย กั้งออกก่อน ทำกันแบบบ้านๆลูกทุ่งเนาะ ลูกทุ่งค่ะมันลูกทุ่งค่ะนอนมุงสีสาย นี่เป็นยังไงหน้าตาว้าย ว้ายว้ายเหมือนขนมจีนแล้วเด้อเหมือนน้ำยาแล้วเด้อ ว้าย ว้ายว้ายนี่มันปะเตืองนี่ว่าใส่น้ำตาลแต่เราจะใส่นี่สักหนึ่งก้อนเพื่อ เพื่อเป็นสิริมงคล ใส่ลงไปครับ หน้าตาเป็นยังไง ให้ดูใกล้ๆเลย โอ้ยหน้าตาดีอยู่เด้อ โอ้ทำเล่นๆไม่ได้จริงจังอะไรนี่เนี่ยแต่เกลือเห็นเขาบอกว่าทำอาหารทุกอย่างต้องมีเกลือด้วย เกลือสักหน่อย เกลือนะไม่ใช่ผงชูรสนะ เกลือนะ เกลือเกลือเกลือ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว อย่าลืมปลาร้าอย่าลืมปลาร้า ของแท้ต้องมีปลาร้า ของแท้ต้องมีเนี่ย อันนี้เจ้านี้แบบกินประจำชอบมาก แค่นี้น่าจะพอ อีกหน่อยพอ เราไม่เน้น โอ้ย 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 จบเลยแค่นี้จบเลยได้หอมแล้วเนี่ย เราก็จะเอาหอมไปใส่กัน ดีนะแก๊สยังไม่หมด เสร็จแล้วจ้าไม่ได้ชิมเลยน่าจะอร่อยแหละเดี๋ยวค่อยไปปรุงเอาเนาะ เสร็จแล้วป้าปิดฝา โอเคเสร็จแล้วจ้าอันนี้ก็ไม่ใช่ผักมันจะมีอะไรบ้างถั่วฝักยาว ฝักยาวนี่แหละง่ายสุดแล้ว ยาวกระหล่ำ กระหล่ำแช่น้ำ อืมอันนี้ก็ถั่ว แช่ไว้ก่อน อันนี้ก็ถั่วนะจ้าถั่วอันนี้สะระแหน่ สวยไหม กินแค่นี้เลย ขนมจีนครึ่งโลกับ ผักค่าผักค่า เป็นไง อุ้ย จะได้กินแล้วนะ จะได้กินแล้วนะ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันเดี๋ยวไปบ้านสะใภ้
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ